สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 มีภารกิจหลักในการพัฒนาและส่งเสริม สนับสนุน จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีความรู้คู่คุณธรรม และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีพื้นที่บริการครอบคลุม 5 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอภูเขียว อำเภอเกษตรสมบูรณ์ อำเภอแก้งคร้อ อำเภอคอนสาร และอำเภอบ้านแท่น มีโรงเรียนในสังกัด 260 โรงเรียน 2 สาขา นักเรียน 30,268 คน ข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษา 2,365 คน บริหารจัดการศึกษานำโดย นายมนัส เจียมภูเขียว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรชั้นนำ บริหารจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดนโยบายให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีความชัดเจน มีการประสานงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการดำเนินการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ จนส่งผลให้นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือ มีทักษะชีวิต มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ได้มุ่งมั่นในการส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีความเข้มแข็ง นักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง และตรงตามสภาพปัญหา จึงได้กำหนดจุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ว่า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เป็นหนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีกระบวนการในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ ดังนี้ 1. ด้านการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้กำหนดยุทธศาสตร์ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างชัดเจน 5 ยุทธศาสตร์หลักได้แก่ ด้านการป้องกันและเฝ้าระวังเด็ก ด้านการคุ้มครองเด็ก ด้านการส่งเสริมและพัฒนาเด็ก ด้านการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน และด้านการติดตามด้วยกระบวนการเชิงบวก พร้อมกำหนดโครงสร้างการบริหารงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 มีทีมประสานงานคือ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขต ผู้อำนวยการกลุ่ม ศึกษานิเทศก์ และเจ้าหน้าที่ มีคณะกรรมการดำเนินงาน และทีมดำเนินงาน ร่วมกับภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ภายใต้ข้อมูลสารสนเทศที่มีการบูรณาการจากหลายโปรแกรม อาทิเช่น โปรแกรม DMC โปรแกรม CCT โปรแกรม SES ระบบ MOE Safety Center และได้นำข้อมูลมาวิเคราะห์ สรุปผล จัดทำรายงานเพื่อวางแผน จัดทำโครงการและส่งเสริมสนับสนุน ให้สถานศึกษา จัดทำโครงการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน อาทิเช่น โครงการสถานศึกษาปลอดภัย โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน โครงการแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการใช้งานระบบ MOE Safety Center จัดค่ายทักษะชีวิต และกำกับติดตาม โครงการพาน้องกลับมาเรียน นำนักเรียนเข้าสู่ระบบครบทุกคน 2. การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การสร้างเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริม สนับสนุน การดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา 3 ป.ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม โดยใช้งานระบบ MOE Safety Center และเสริมสร้างทักษะชีวิตให้นักเรียนเห็นคุณค่าตนเอง กล้าตัดสินใจแก้ไขปัญหา จัดการอารมณ์ความเครียด และมีสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น รวมทั้งได้ดำเนินงานคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยการอบรมให้ความรู้กับครู ผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนำความรู้ไปใช้ และดูแลคุ้มครองนักเรียนให้ปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ โดยได้กำหนดแผนและโครงการในการส่งเสริมระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีความเข้มแข็ง มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการประเมินผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และนำผลการดำเนินงานไปแก้ไขปัญหา และมีแนวทางในการพัฒนางาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเพื่อให้การดำเนินงานด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีความเข้มแข็ง จึงได้พัฒนานวัตกรรม CPM2S Care Model CPM2S คือระบบการบริหารจัดการ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Care คือหลักการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีแนวทางการดำเนินงานภายใต้แนวคิดห่วงใย ใส่ใจ ดูแลรอบด้าน ใช้หลักการมีส่วนร่วม ร่วมสร้างเครือข่ายความร่วมมือ การปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง การบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ และนิเทศติดตามโดยการบูรณาการนิเทศแบบเต็มพื้นที่ และพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม โดยใช้การวิจัยแบบ R2R Routine to Research คือการพัฒนางานประจำสู่งานวิจัย ทำให้มีแนวทางการสนับสนุนการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ชัดเจน เป็นรูปธรรม ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 มีแนวทางสนับสนุนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในรูปแบบ CPM2 Together และสถานศึกษาในสังกัดมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ เช่น CCYS Model ของโรงเรียนชุมชนห้วยยาง 3. การมีส่วนร่วมการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาของภาคีเครือข่าย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 เปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้เสีย ภาคีเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผน ระดมทุน ช่วยเหลือ ให้ความรู้และดูแลนักเรียน ด้วยการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการจัดทำมาตรการส่งเสริมการจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ และขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 กับภาคีเครือข่าย ภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น ศูนย์เครือข่ายการศึกษาอำเภอ งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและการแนะแนว หน่วยงานด้านจิตวิทยาโรงเรียน โรงพยาบาล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ สถานีตำรวจภูธร ขนส่งจังหวัด หน่วยงานปกครองระดับจังหวัด อำเภอ หมู่บ้าน ค่ายรักพงไพร สำนักงานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นต้น เน้นการปฏิบัติงานเชิงรุก รวดเร็ว ฉับไว แก้ไขปัญหาได้จริง เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัย มีทักษะในการดำรงชีวิต และได้รับความคุ้มครอง ภาคีเครือข่ายได้มีส่วนร่วมในการระดมทุนในกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. จัดตั้งกองทุนเพื่อพัฒนาการศึกษา เชิญชวนร่วมทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิด เพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบภัย และมอบทุนสนับสนุนให้เข้าร่วมกิจกรรมในการแข่งขันต่างๆ ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียนมากกว่า 2 ล้านบาท 2. สร้างและซ่อมบ้านให้กับนักเรียน ตามโครงการสร้างบ้านน้ำใจ คืนความสุขสู่ลูกสพท.ต่อเนื่อง 8 ปี รวม 61 หลัง 3. จัดโครงการให้น้องคลายหนาว มอบผ้าห่มให้นักเรียนที่ขาดแคลนเป็นประจำทุกปี ปีละไม่ต่ำกว่า 5,000 ผืน 4. จัดโครงการแล่นนำผอ.เขต เพื่อน้องมีบ้านอยู่ ระดมทุนในการสร้างบ้านให้กับนักเรียนที่ขาดแคลน มีเงินรายได้ปีละไม่ต่ำกว่า 1,300,000 บาท 4. ความสำเร็จของการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา จากการดำเนินงานตามแนวทางข้างต้น ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ผู้เรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดี พร้อมสำหรับการเรียนรู้ ปรากฏผลดังนี้ ผลที่ปรากฏกับนักเรียน 1. นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ได้รับรางวัลชนะเลิศ เหรียญทอง กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 2. นักเรียนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น ระดับประเทศ เข้าพบนายกรัฐมนตรีทุกปี 3. นักเรียนโรงเรียนชุมชนแท่นประจันได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับประถมศึกษา ระดับประเทศ 4. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น จากการประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ปีการศึกษา 2564 วิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนเต็มจำนวน 6 คน ปีการศึกษา 2565 ได้คะแนนเต็ม 8 คน และการทดสอบ O-NET ปีการศึกษา 2564 วิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนเต็ม 4 คน ปีการศึกษา 2565 ได้คะแนนเต็ม 5 คน ผลที่ปรากฏกับสถานศึกษา 1. โรงเรียนในสังกัดมีนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เป็นแบบอย่างได้ อาทิเช่น โรงเรียนชัยชุมพลวิทยา บริหารจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพด้านการศึกษาของนักเรียน โดยใช้รูปแบบชุมพลโมเดล 2. โรงเรียนมีการพัฒนาต่อยอด เผยแพร่นวัตกรรม อาทิเช่น 1. โรงเรียนชุมชนห้วยยาง พัฒนาต่อยอดงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2 ปีต่อเนื่อง และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับประเทศ 2. โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่พัฒนาต่อยอดงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา 2 ปีต่อเนื่อง ส่งผลให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยระดับประเทศ และได้รับรางวัลโรงเรียนดี ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตระดับประเทศ 3. สถานศึกษาได้รับรางวัลเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา 1. โรงเรียนชุมชนบ้านแก้งคร้อหนองไผ่ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับประเทศ กิจกรรมนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 2. โรงเรียนบ้านโพคุรุราชประสิทธิ์ ได้รับรางวัลต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีระดับประเทศ 3. โรงเรียนในสังกัด 8 โรงเรียนได้รับโล่รางวัลองค์กรรอบรู้สุขภาพ ด้านการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย เพื่อเด็กไทย สูง สมส่วน แข็งแรง IQ EQD ภายใต้โครงการกระโดดโลดเต้น เล่นเปลี่ยนร่าง วิถีชีวิตใหม่ จากกระทรวงสาธารณสุข 4. โรงเรียนบ้านหนองไผ่ล้อม ได้รับรางวัล โรงเรียนลูกเสือต้นแบบ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5. โรงเรียนชุมชนแท่นประจันได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ระดับประถมศึกษา โครงการโรงเรียนสุจริต 2 ปีซ้อน 6. โรงเรียนบ้านภูดินมิตรผลอุปถัมภ์และโรงเรียนบ้านเหมือดแอนหนองโดน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรดีเด่นระดับประเทศ ผลที่ปรากฏกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 1. ได้รับรางวัลทรงคุณค่า สพท.โอเบกอวอร์ด ชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี 2564 2. ได้รับรางวัลดีเด่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ดีเด่น ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2563 ถึง 2564 ระดับทอง เขตตรวจราชการที่ 13 3. ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดี ระดับประเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่มีผลการดำเนินงาน ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2565 4. ได้รับรางวัลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบ ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ จากการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาตามที่กล่าวมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 ได้มุ่งมั่นในการจัดสวัสดิการและสวัสดิภาพทางตรงให้กับนักเรียนในสังกัดให้ได้รับการดูแลช่วยเหลือด้านปัจจัยพื้นฐาน และการดูแลช่วยเหลือด้านความปลอดภัยอย่างรอบด้าน สนับสนุนให้สถานศึกษามีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ซึ่งส่งผลให้นักเรียนได้รับการส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน แก้ไขปัญหาอย่างรอบด้าน ได้รับการพัฒนาเต็มตามศักยภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิต และรอดพ้นจากวิกฤตทั้งปวง